โอ้โหเยอะมากของ โอ้โห
Right, understood.
อะไร เอ้าเฮียกดผิดกระโดดถีบไปกดเปิดไฟสัตว์
อันนี้ต้องกดไหมอ่ะไออะไรไฟล์ the most root อะไรอะ
นี่ไม่ได้กดนะตี Zombie
โดนเตะโคตรฮาเลยเมื่อกี้
double kick Double kick
โอ้ยที่นี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ยมึงหลอกกู
อืมตรุษจีน
ไม่มี Zombie มีอาวุธด้วย ถีบครับถีบครับท่าน ถีบครับท่านถีบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนกัดโดนกัด
อยู่ในออฟกำลังมาช่วยแล้วฮะมาแล้วมาแล้ว
ถีบถีบครับท่านถีบ ถีบอ้าวพี่ใครวะเนี่ย เฟสเหรอ
You motherfucker!
ถีบ ถีบ ตัว ไม่ตายไม่ตายใช่ไหม
ทำไม Zombie เกมนี้แม่งไม่ค่อยใส่เสื้อกันเลยวะเนี่ย
อากาศร้อน โอ้โหของเพียบเลย ถุง
ใช่ของเยอะมาก รูทเท่าไหร่ก็ไม่หมด
เฮ้ย เกือบตายเกือบตาย
โอ้ยตกใจฟาดพี่เอกแล้วผมฟาดพี่เอกหลายรอบแล้วเนี่ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอ้า
พี่ครับไอ้รถตู้ตำรวจมันไอ้นั่นได้ฮะ
กำลังจะปา เก็บเปิดของได้เหรอก็เปิดได้
มันเปิดได้มันเปิดได้ครับแต่ว่าผมไม่มีที่เปิดอยู่
โอ้ lockpick ผมพังแล้วเดี๋ยวต้อง
ให้บุหรี่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ให้พี่เบียร์เปิดครับ
ข้างหลังข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
อะไรอ่ะ อุ้ยมีปืนได้ปืน
โอ้ปืนปืนทุกคนปืนทางนี้
มี8 นัดใช้ให้คุ้ม
ปืนปืนปืนท้ายรถ
ได้อะไรไม่รู้วันไหน
ได้ปืนกันไหมครับ
เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
เดี๋ยว drop ให้เบนได้ปะ
ได้ได้ครับได้
อุ้ย
อุ้ย
พี่เอกเดี๋ยวผม drop ให้นะครับพี่เอกมาตรงผมนะ
ตายไหมนะ เดี๋ยว ก่อนไหนวะ
จุก
โอเค
เนี่ยผมอยู่เนี่ยครับ
อ่ะ
มันปุ่ม drop ปุ่มไหนนะ อันนี้เหรออ่ะผม drop ลงไปแล้วพี่เอกเห็นที่พื้นไหมครับ
เห็นละเห็นละ
โอเคโอเคโอเค
เอ เฮ้ยมันเก็บอาวุธไม่ได้เหรอ
เหี้ยโทษที
ฮะ ผมเห็นพี่เอกถืออยู่ไม่ใช่เหรอครับปืนนะ
โอ้โหแม่งดอสไอ้เหี้ย Zombie นี่แม่งดอส
แต่ไม่มีกระสุนเลยนะ
ไม่มีกระสุนเลยเหรอฮะ
อ่า
แป๊บผมลอง drop กระสุนมันให้ของกันไม่ได้เหรอต้องมานั่ง drop ตลอดเลยเหรอ
พี่เบียร์รถคันเนี้ย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอ
นะครับ
แป๊บนึงนะครับพี่เอกผมหาก่อนกระสุนอยู่ไหน
ใส่ของก่อน
ละ
โอเค ไอ้เชี่ยนี่ มึงเสื้อก็ไม่ใส่
โอ้ very hard นี่กันหลังหน่อยนะ
ครับผมกันอยู่ฮะ
อันนี้น่าจะของดีมันบอก
เฮ้ย Zombie ติดไฟ Zombie ติดไฟข้างหลัง
very hard หลังใคร อุ๊ย คุ้มกันมากตีอยู่ตัวเดียวเนี่ย
เชี่ย
งัดต่อแล้วนะ
วิ่งผีวิ่งผีวิ่งผีวิ่งหลังพี่เบียร์ ช่วยผมหน่อยครับ
โอ้โหหักหลายอันมาก ฆ่ามันตีวะ
ผีตัวผีวิ่ง
เห็นใครขายอยู่แล้วไม่มีผีอยู่ว่าละ
พี่เบียร์ไข่ครับ กูกันพี่เบียร์ก่อน
โอเคได้แล้ว
อู้ แม่งเอ้ย
มันโดนอะไรวะ
ไอสัตว์นี้ยังไม่ตายอีกเหรอ
โดนไฟ หลังรถมีของดีอยู่นะผมได้ของฟ้าอะไรไม่รู้ดูเอา
อะไรอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงอึดจังวะเนี่ย
Zombie ไฟนี่อย่างอึดเลยอะ
โหของฟ้า
มีลูกกระสุนนะข้างหลัง
หุ้ย
ระเบิดอะไร
ไอ้เหี้ยตกใจ
อะไรระเบิด
อ๋อน้ำมันมันล้มแล้วแบบมีสีตัวไฟมา
Zombie นี้แม่งดอทได้ไอ้สัตว์แม่งเก่ง
ผีเหรอ
ระวังระวังผีวิ่งผีวิ่ง
อู้สัตว์ เก่งอะเก่งไอ้สัตว์โดนสองตีเข้าไป
ตีมันตีมันเหยียบมันเหยียบ
<laughs>
ชอบอยู่ท่ากระโดดถีบเลย อยากเนี่ยคนนั้นอยากได้ท่านี้มากเลยอะ
วิ่งไปแล้ววิ่งมาแล้ว โหเพียบเลยว่ะ
มันมาจากเสียงไอ้ตัวเนี้ย อุ้ย จะตายเลยนะฮิว ไอ้เหี้ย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 
เฮ้ย แต่มีนาหมดเดี๋ยวฟื้นแต่มีนาก่อน
ปีนด้วย
ผีวิ่งแม่งหลบการโจมตีด้วยอะ
ตีผีแล้วมันแล้วตอนนี้
ไม่ได้ไปถึงไหนอะครับ <laughs> ตีอยู่ตรงเนี้ย
มาแล้วมาแล้วมา
เกิดอะไรเปลี่ยนอาวุธนะครับ
เอาฟาดผิด
อืม ไปไหนละ เอาไอ้เหี้ยกระโดดเลย นี่อะไรวะ ฆ่ามันได้ปะไม่ได้
อ๋
ทำอะไรสักอย่าง
What can I do for you, my friend?
อ
แต่ถ้าให้เดานะผมว่าเดี๋ยวได้ซัดกันแน่ๆเลยอะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันขายยาปลอมอยู่ใช่ไหม
ต้องคุยกับคนเนี้ย ใช่ ใช่ต้องคุยกับมันเนี่ยน่าจะได้ซัดกันนะ
ผมว่าเดี๋ยวได้ซัดกันแน่
มานะคุยก่อน
Yeah, I hear you're selling antizin.
Who told you that? A little bird?
Not just the same person who told me you've been cooking up garbage and putting it in
การพูดก็น่าโดนแล้ว
ๆผมว่านะได้บวกกันแน่
fake vials.
Garbage. My formula is 50 times better than that crap they drop in boxes.
เกม กด L1 ไว้ เลยอะ
Not only does it keep you healthy, it gives you super strength,
ยำตีน
incredible speed, and laser eyes. I could burn you with one look if I wanted to.
ๆโอ้มันชี้ท่อแป๊บใส่ ด้วย
I'm shutting you down, Bento.
Yeah. Yusuf said you tried to make trouble.
เดี๋ยว เก็บแป๊บเหล็ก
Yeah, well, Yusuf was right.
And you're fucking dead!
เหนื่อย โอ้โหโดนถีบ
โอ้เอาแม่งเปิดก่อนเลย ระวังลูกน้องมันนะลูกน้องมัน
หลบไปพี่มี ไอ้นี่ระเบิด อุ้ยใครตีแล้ว
อุ้ย ไอ้เชี่ยเบนโตไอ้เชี่ยเนี่ย เบนโต มาเบนโตมาตัวมาไอ้เบนโตเฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าเอาลูกน้องมาเตือกดิ
แม่ถ้าคนตีมันกูรู้ของมันเลยตอนนี้
ไอ้เบนโตเบนโตมึงเฮ้ยเบนโตเบนโตโอ้ยมึงจะตายเ
โอ้ยผมร่วงครับ
ชุบเบนซ์ได้ปะ
ดี๋ยวกำลังไปช่วยเบน กำลังไปช่วยเบนครับ
ไอ้มันวิ่งมาอยู่นะ
เคชุบเบนละ
อุ้ยโดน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 
โอ้เบนโตเบนโตเจน
คุณเอกใส่เสื้อนึกว่ามาตีคุณเอกหลายรอบเลย
โอ้ยเบนโตเบนโตมึงเบนโตมึงไม่ใช่เบนโต <laughs> มันว่ะ โคตรวัวเลยอะ
อ้าวร่วง
แป๊บเดี๋ยวพี่หาโอกาสไปชุบก่อน
โดนมากแล้วมากแล้ว
อุ้ยจะตายจะตายชุบไม่ได้ชุบไม่ได้แป๊บหนึ่งมาหนึ่ง จะตายเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวรอให้พี่เอกชุบเลยครับผมรอให้
เดี๋ยว แป๊บนึง โอเค
โยนถังระเบิดให้ไปแล้ว
เดี๋ยวผมรอเป็นโตะไว้อยู่
โอ้โดนโดนโดนแท้โดนแท้
ผมครับ
เอาตายตายโอ้
เดี๋ยวผมหาโอกาสไปชุบ
โอเคโยนถังระเบิดเข้าไปแล้ว
อุ้ย โอ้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  พี่เอกอยู่ตรงไหนอะหาไม่เจออะ
กองไฟเหรอ
โอ้จะตายเหมือนกัน แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอขึ้นรถบรรทุกก่อนจะตาย
เบนโตะมึงโหดเนี่ยเบนโตะ
โอ้ โอ้ของพี่เอกมันตายแบบชุบไม่ได้เลยนี่นะ
ใช่มันไปโผล่ในกองไฟเลยตาย
อุ้ยเหี้ยตีแรงเหมือนกันไอ้สัตว์ โอ้บล็อก
กำลังไปช่วยครับพี่เบียร์
กูได้ด้วย
ฟ้าฟ้าไม่ได้ด้วยอ่ะ
ไอ้เชี่ยเป็นโตะไอ้สัตว์มึงเหลือคนเดียวตีมึงตีมึงตี
ไอเบนโตะ ไอเบนโตะไอเบนโตะ
เบนโตะไอ้เชี่ยเบนโตะไอ้สัตว์อู้เบนโตะไม่ถีบ
ไอเบนโตะ
เบนโตะไม่ถีบผม
นี่กูตีมันไม่โดนวะ
เบนโตะเบนโตะไอ้สัตว์เบนโตะ
ตายอีกทีสัตว์ตี ไม่ใช่เนี่ย
ตามเมื่อก่อนสะใจ
Nina, it's Crane.
Yes.
You can tell Brecken that counterfeit lab's out of business.
โหเปลือง ยามากเลยอะสู้เบนโตะเนี่ย
Good work, Crane. That's a big relief.
อืม
Are you alright?
I'm fine, but Yusuf tipped him off that I was coming.
I was afraid of that. Brecken was going to lock him up, but he'd already slipped out.
Now, if he comes back, I'm gonna have a word with him.
Not if Bahir gets to him first.
ข้างในห้องเบนโตะมีของให้รูทนะครับ
แต่หลังมันจะไอ้นี่ได้ด้วยนะพ่น <laughs> ไม่ใช่เชือกปลาเชือกแขวนโหนเป็นทาซานได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับโหนสลิงเป็นสไปเดอร์แมนของจริงเลยล่ะฮะ
ใครไม่เก่งอันเนี้ยบอกกันเลยอะอยู่ยาก เฮ้ยตัวนี้ขอจัดหน่อย เหี้ยเก่งหุ้ย
อุ้ยเอ้า
เกิด อะไรขึ้น
what the fuck
ข้างในนี้มีหีบไหม หีบเปล่า
เดี๋ยวพี่เปิดแผนที่ก่อนนะดูนะ ตก มีบ้านแดงคืออะไรเอ่ย เดี๋ยววิ่งนำไปก่อนนะเพราะว่าไม่ชัวร์เหมือนกันแต่จำได้มันอยู่ทางริมทะเล อุ้ยขาหัก
ใช่ใช่ผมก็จำได้ว่ามันอยู่ตรงแถวแถวน้ำอ่ะ มันอยู่บนเกาะกลางน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันเป็นเกาะเล็กๆ Zombie ไฟ
ครับผมโอเคเดี๋ยวมองหาพี่เบียร์ก่อนไปไหนอะเนี่ยไวเป็นลิงเลย
ขึ้นมาข้างบนแล้ว
อ๋อ
รู้สึกว่ามันต้อง
ไปทางนู้นนั่นเหรอ
ไอ้แถบข้างบนนั่นคืออะไรอะที่เป็นรูปวิ่งกับรูป
ก่อน
อาวุธอะ
แถบข้างบนที่เป็นรูปอ๋อเลเวลเลเวลครับพี่เอกคือมันจะมีแบบอะไรอะเลเวลของ survival agility แล้วก็ power อะครับ
อ๋อ
เป็นแถบค่าประสบการณ์ พี่เบียร์ไปไหนอะเนี่ยหาไม่เจอ
ข้างบนแล้วบนหลังคา
เย็นผีเย็นเย็นเย็นผีเย็นเย็นเย็นไว้
อืมมีทาง ใครเป็นไรกันเนี่ย ขึ้นมาได้ไงเนี่ย ทีนี้ข้างบนเนี่ยมันต้องไปข้ามไปฝั่งนู้นน่ะสะพานข้างบนสูงสุดนั่นน่ะ
อ๋อข้ามเหรอ
ประตูทางนี้มันเข้าไม่ได้มันปิด
มันรู้สึกมันจะมีทางข้ามอยู่นะแล้วทะเลทางฝั่งนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับที่ผมหันหน้าอยู่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จำได้มันจะโล่งกว้างมาก
ใช่ใช่ไหม มันไปได้อยู่นะฮะแต่ว่ามันมีทางข้ามอยู่นะผมจำได้
วิ่งเข้าไปดู
นี่ไง นี่ประแจฟาด
ข้างหลังข้างหลัง
ประแจฟาด
แต่
อืม นี่ไงไม่งเอ้ย คาบยาได้เพิ่มไหม ตอนสู้กับเบนโตะนี่ใช้ยาไปมหาศาลเลยอะ คาบยาเพิ่มก่อน อืม
เจอแล้ว น่าจะอยู่ตรงนั้นแน่เลย
ไม่เหมือนเก็บกดเลย
โอเค ไปสไลเวอร์ตาย โอ้บอสพอมาโซนนี้บอสเยอะมากเลยไอตัวเนี่ย โอ้โหไอ้ที่กูโดดไม่ดูเลยเนี่ย
เป็นตัวถือค้อนใช่ไหมฮะ
อืม
โหสูงมากดีที่พี่เบียร์ไม่ดิ่งพสุธาลงไป เออใช่ละแวกนี้แหละครับผมจำได้
ใช่มันอยู่ตามเกาะไหนเกาะนึงนั่นแหละ
น่าจะเกาะนู้นแน่ๆเลยพี่เบียร์เกาะที่อยู่ตรงกลางน้ำตรงนู้นน่ะ
ไหนวะ เกาะไหนวะก่อนจำได้ไหมแต่อยู่แถวนี้แหละพี่ว่า
ทางผมว่าเกาะทางซ้ายเนี่ยครับ ผมไปดูก่อน ตอนนี้ตามผมมากันแล้วเหรอครับผมยังไม่รู้เลยว่าใช่หรือเปล่า แต่เกาะนี้มันใหญ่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 กว่าที่ผมจำได้นะเกาะที่ผมจำได้มันน่าจะเล็กกว่านี้นี่นะ
ใช่ใช่มันใหญ่กว่า
ไปภูเขาไฟไงฮะ
แต่หมายถึงทะเลมันอยู่แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วแหละมันก็ต้องอยู่เกาะไหนเกาะหนึ่ง ไม่ไหนว่ายไปแล้วว่ายไปดูเลย
ผมจำได้ว่าเกาะมันต้องเล็กกว่านี้
นั่น
มีไอ้คงไอ้เข้ไหม
<laughs> เคงาบตูด
ไม่น่าจะมี เดี๋ยวเจอ โดดลงไปขาหักในตรงนี้น้ำตื้นอุ้ยอุ้ยเกือบตายเฮีย
โอ้โห
เฮียโดดตามนะ
โอ้โห กำลังจะลงตามเลยครับ ผมนี่กระตุกไอ้นี่เลยอะ
เกือบตาย โอเคเดี๋ยวพี่วายไปดูฝั่งนู้นเลย ไม่ก่อนว่ายไวเลยกดยังไงอ่ะ
ผมกดปุ่มวิ่งครับพี่เบียร์
อ๋อเหรอ ไม่รู้
ใช่ครับ
อ๋อเออโอ้โหแล้วกูว่ายธรรมดามาตั้งนาน ใช่ละ อ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง ดาบปักอกเลยต้องไปยืนกดกันสักพักอะกี่นาทีนะ1 นาที2 นาที
เออใช่ใช่ใช่ นานอยู่ฮะมันคนทำคนเดียวก็ได้ใช่ไหมครับพี่เบียร์
ต้องดึงดาบออก เออน่าจะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดู
นำไปไกลมากเลยอะเดี๋ยว
เอ๊ะ ดาบอย่างสวย เห็นละ
อืมใช่ ใช่เหมือนต้องเหมือนทำคนเดียวครับให้พี่เบียร์ทำ
อืม
คนอื่นรอเก็บดาบ เร็ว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 ว่ายมาเร็ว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 ฉลามตามตูดแล้ว
นานอยู่เนี่ย น่าจะ3 นาทีอะ
สู้ๆครับ พอดีอ่ะสองคนนั้นว่ายมาถึงก็เก็บดาบได้พอดีเลย
ถ้าพี่ปล่อยอะ
ใจเย็นฮะ
นี่ยังไม่ครึ่งทางเลยเนี่ย
อ๋อต้องกดดึงดาบเหรอ
ใช่กดสี่เหลี่ยมค้างไว้สักพักเลยอะ
พี่เบียร์คิดว่าพี่เบียร์เป็นกษัตริย์อาเธอร์ไงครับดึงดาบเอ็กคาลิเบอร์
เออยังดึงอีก
ผมกับเบนนี่ฟรีสไตล์อยู่
เนี่ยตอนนี้ผมมองเห็นเลยครับ ออกแรงหน่อยครับพี่เบียร์ดาบไม่ขยับเลยเนี่ย
ช่วยกันดึงดิเฮ้ย
เดี๋ยวเจอกระปูผมสะกิดนี้แต่ปึ้งโอ้โห
วายไม้ถึงก่อนเถอะ
กระปูขาด
ดึงเลยปะฮะ
อ๋อรอพี่เบียร์ดึงมันดึงได้คนเดียวคนอื่นรอของฟรี
อ๋อ
ใครถืออะไรอาวุธมีไฟด้วยของใครวะเนี่ย
เฮ้ยเบนซ์ modify อาวุธเหรอใช่ปะ
ครับ
เยส
ไม่เอามั้งไม่เอาแล้วมั้งดาบอะ
จะพอทอแป๊บ
เด็กเกรียนนี่หว่าไอ้เด็กท่อแป๊บ
<laughs> ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงอ่ะ พอผมกดดูมันก็ขึ้นเลยครับ
ฟาดน่าจะติดไฟมั้ง อ่ะได้แล้ว
อ๋อนี่ไงเก็บเก็บทุกคนเก็บเลยกดสี่เหลี่ยมเก็บดาบอะ
ได้ปะ เยส Excalibur โอ
เก็บเก็บกันห้มดยัง
นะ
แต่มันได้เรียนรู้วิธี craft ไปด้วยเลยไม่ใช่เหรอถ้าผมจำไม่ผิดอะเดี๋ยวผมหาก่อนนะ
อ้าวเหรอไหนดูดิ
เดี๋ยวผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ครับพี่เวียอ๋อไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนมีเล่มเดียว
ไม่มีนะ พอถือ
ตอนนั้นพวกผมปั๊มกัน แต่ damage โหดมากเลยดู damage ดิ damage 800
เอ้าใครเป็นไรตาย
ใครโอ้ยโดนไฟโดนไฟ
เอา โอ้โอ้ไฟ
ใคร จุดไฟอันนี้
โอ้
ไอ้เบนโดน
เบนตายแล้ว ไฟไหม้ตาย
เอาแล้วเดี๋ยวนะแล้วมันมีไฟได้ไงอ่ะมีคนมี Molotov เหรอ
ที่มันมีตรงไฟตรงศพ
โอ้โอ้ศพ
เฮ้ยนี่ไงไปครับไปครับ ไปครับไปครับมาเก็บไปครับนะ
ไอ้เบนตายก่อนเก็บไปครับ
เบนกลับมา
โดนไฟว่ะ
เก็บใบคราฟก่อน